เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Escalator ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดชื่อที่แปลว่าบันไดเลื่อนนั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบ Horror แต่ไม่มีผีละมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็จะออกแนวคล้ายๆทางออกที่ แปด หรือไม่ก็เป็นพวกโปรเจกต์สิบสาม หรืออะไรพวกนั้นอ่ะที่มันต้องตรวจสอบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่เกมเนี้ยน่าจะเป็นที่แบบเล่นง่ายสุด baby สุดแล้ว เออ นะผมก็เลยยกมาเล่นดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไม่รู้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับไป let's go มาแล้ววะ มาแล้ววะ อยู่ที่ เอ๊ะ แต่ว่าเหมือน เหมือนอยู่ใต้ดินนะ อันนี้ มีพื้น อ่าฮะสำหรับ อ่า ทางเท้าคนตาบอดแล้ว what ก็คือตรงนี้ไม่มีประตู เป็นไปได้จังไหน มันเป็นไปได้ยังไงฮะ ตรงนี้ไม่มีประตูครับ what เป็นเหมือนบันไดเลื่อนขึ้นไปแค่นี้ แค่นี้เลยฮะ แล้วก็มี มีไฟมีอะไรแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้มีเหมือนจะเป็นปุ่มฉุกเฉิน อันนี้อะไรเนี่ย กด C ได้ อ่ะฮะ ตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรแปลกไปนะ แล้วก็ลองมองไปรอบๆตามที่เราเนี่ยต้องการได้เลย แล้วก็สามารถที่จะขึ้นบันไดได้โดยการกด C โอเค กด C ใช่ไหม ได้เลย ขึ้นบันไดโดยการกด C มีให้ดูอยู่นะ อันนี้คือ don't rush ห้ามวิ่งนะ โอเค กด C อยู่ที่บันได กดแล้วเรียบร้อย แล้วยังไงต่อ โอเค มีภาพ สองพันยี่สิบสี่ สองสองสอง บันไดวน วน อ่า วนซ้าย โอเค แล้วก็มีหลอดไฟ อ๋อ หลอดไฟห้า ห้าหลอด คือห้าหลอดสี่ ห้าสี่สอง โอเค ห้าสี่สอง นะ ตรงนี้ มี มีเรื่องของเกี่ยวกับน้ำฝนใช่ไหม สองพันยี่สิบสี่ โอเค แล้วก็มีจิม โอเค sport gym อ่าฮะ ศูนย์เยน แล้วก็มีเหมือนกับคลินิกรักษาน้องหมา อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นรองเท้า แล้วก็เลขหก คือไม่มีอะไรใช่ไหมอันนี้ อ๋อฮะ มีประตู ประตูอาจจะไปต่อ แล้วก็มีไอ้เหลืองๆตรงนี้ โอเค จำไว้ จำไว้ มีไหม ไม่มี โอเค อ่าฮะ เรามาดูแบบละเอียดละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เก้าสิบสาม ห้าแปด เก้าสิบสี่ ห้าแปด โอเค มีรูปครบ โอเค อันนี้ยิมมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเล่นเครื่องเล่นผิดวิธีเหรอ ทำไมเขา ทำไมเขาเล่นอย่างนั้นนะ มันเป็นลู่วิ่งไม่ใช่เหรอ โอเค ศูนย์เยน อ่ะฮะ แล้วก็สองศูนย์ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็รองเท้า อ๋อ โอเค อันนี้บนซ้าย อันนี้ไม่มี อ่า มีกระดาษอีกแล้ว อือหือ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ในขณะที่คุณเนี่ยอยู่บนบันไดนะ สิ่งแปลกๆจะเกิดขึ้น หากว่าคุณเนี่ยสัมผัสได้ถึงสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ให้ลงบันไดมาแล้วก็กดกิ่งฉุกเฉินนะ แต่บางครั้งเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ ในขณะที่เรากำลังขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ย ก็คือ โอเค ให้ออกประตูทางออกได้เลย อ่าฮะ โอเค หากคุณตอบถูกเจ็ดครั้งติดต่อกันเนี่ย คุณก็จะหนีออกจากพื้นที่นี้ได้ ความผิดปกติเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ แต่บางทีเนี่ยก็อาจจะน่ากลัวปะปนอยู่ วัดเด็กที่อยู่ทางขวามือคุณจะบอกว่าจะตอบถูกกี่ครั้ง เด็กที่อยู่ขวามือ อุ้ย วัดตอบมาตอนไหนเนี่ย หนึ่งครั้ง โอ้โห คุมผ้ามาเลยนะน้อง โอ้โหแล้วแบบน้องคุมผ้ามาเลยเด็กที่อยู่ขวามือแล้วทำไมต้องคุมผ้าล่ะหนึ่งครั้งโอเคแสดงว่าเมื่อกี้ไม่มีอะไรมันสลับกันเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมโอเคอะลองขึ้นดู ปึ๊บขึ้นดู Don't rush เหมือนเดิมไฟห้าเหมือนเดิมอันนี้บนซ้ายสองพันยี่สิบสี่ สองสองเหมือนเดิม อ่ะฮะ สองพันยี่สิบสี่ สองสอง อ่าอันนี้เหมือนจะเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไฟก็เหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิมสองพัน สองพันยี่สิบสี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรอันนี้ล่ะอันนี้เลขหกเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างจิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้เอ้ยไม่มีเหรอถามจริงไม่มีจริงๆดิตอนนี้เราติดอยู่ในลูปนี้ครับเดี๋ยวลองเดินเช็คดู อ่ะฮะหมดแล้วสิ้นสุดทางเดิน สิ้นสุดทางเดิน อ่ะฮะแง่งนี้มีอยู่แล้วโอเค เหมือนเดิมไหมห้าสิบสาม ห้าเอ้ยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่เหมือนเดิมครับอันนี้เหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิมข้างบนก็เหมือนเดิมเอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนปะวะ วนซ้ายสองสองสองโอเคห้ามวิ่งอ่ะเหมือนเดิมผมว่าน่าจะเข้าประตูถูกแล้วชัวร์น้องต้องยกนิ้วให้พี่แล้วจริงๆกด C ปึ๊บใช่ไหมถูกไหมเฮ้ยถูกนี่ไงน้องยกสองนิ้วครับโอเค สองนิ้วนะสองนิ้วโอเคสู้ๆไปขึ้นต่อ โอเคขึ้นต่อ มีอะไรแปลกไหม ประตูทางเดินนู่นไม่มีครับ Don't rush เหมือนเดิมไฟเหมือนเดิม อันนี้วนซ้ายเหมือนเดิม อ่าฮะ เฮ้ย what เดี๋ยว ตุ๊กตาเหรอ ไม่เหมือนเดิมครับมีตุ๊กตาอันนี้ มีตุ๊กตาเลย กดอะไรได้บ้างอะกดอะไรไม่ได้ครับมีตุ๊กตา ลงบันไดเลื่อนสวนเราไปครับตุ๊กตาตัวใหญ่มาก ไม่ปกติแล้วอันเนี้ยอันนี้คือไม่ปกติแล้วรีบเลยลงไปที่เดิม แต่ที่เหลือเหมือนเดิม ยกเว้น นั่นไง นั่นไง เห็นไหม นั่นไงไม่ปกติ มันไม่ปกติมันมีตุ๊กตามาจากไหนไม่รู้ อุ้ย ถูกไหมสามนี่เป็นไงสามถูกต้องโอเคตกใจเสียงกระดิ่งเนี่ย โอเคไปต่อลุยต่อครับ คือต้องมองดีๆสังเกตดีๆเลยอันนี้ เอ่อ Don't rush เหมือนเดิมวนซ้ายสองพันยี่สิบสี่ สองสองไฟห้าดวงข้างบนสี่ถูกต้องนะครับ อืมข้างบนสี่ถูกต้องโอเค วนซ้ายอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมอือข้างบนนี้ล่ะข้างบนนี้สีม่วงเหมือนเดิมเลขหกเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่ฮะ ศูนย์เยนเหมือนเดิม เอ๊ะอย่าบอกเราไม่มีอะไรรอบเนี้ย เอาดี ถามจริงรอบนี้ไม่มีอะไรหรอ แน่ใจนะ แน่ใจ ไม่มีฮะรอบนี้ อ๋ออันนี้มีอยู่แล้วเหมือนเดิมเช็คก่อนเช็คดีๆก่อนอันนี้ ต้องเช็คดีๆ อืมมีตัวเลขเปลี่ยนไปไหมเก้าสิบสี่ เก้าสิบสามเหมือนเดิมฮะ อันนี้จิมเหมือนเดิมศูนย์เยน ข้างบนอือเช็คให้เรียบร้อยต้องเช็คดีๆอันนี้ บนซ้ายเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนใช่ไหมไม่น่ามีครับโอเค ตรงนี้ไม่มีพื้นสีสีเหลืองนะโอเคไม่มีไปไปต่อครับ ไปอึบถูกไหม เอ้า วัดไม่ถูกเหรอเดี๋ยวสอง สองพันยี่สิบสี่ สองสองเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หมุนขวานี่อันนี้หมุนขวาครับไม่ได้หมุนซ้ายเอารอบนี้หมุนขวาว่ะโอเคแสดงว่ามีผิดแล้วอันนี้ผิดแล้วรูปนี้ผิดแล้วผมว่าน่าจะเปลี่ยนที่รูปมั้งตัวหนังสือไม่น่าเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าตัวหนังสือเปลี่ยนนี่คือโหจำเยอะอยู่นะน่าจะเปลี่ยนแค่ตัวเลขมั้งอืมเปลี่ยนแค่รูปครับอันนี้รูปนั่งอยู่บนตึกมีหย่อนเท้ามีสีม่วงเลขหกหนึ่งหนึ่งสองหกอันนี้จิมเหมือนเดิม เอ๊แล้วรอบนั้นที่เราผิดมันผิดตรงไหนวะ เออไม่เข้าใจเลยดิมา ถูกต้องใช่ไหม เย้กลับมาสามแล้วทุกคนมาเอาใหม่เมื่อกี้เราผิดที่สามนี่แหละอันนี้หมุนซ้ายเหมือนเดิมแล้ว หมุนซ้ายเหมือนเดิมแล้วอือฮึต้องมองรอบๆดีๆ มองไปดีๆรอบๆเอ้ยไอใบนี้มีอยู่แล้วห้ามวิ่ง non rush สองสองสองโอเคเหมือนเดิม อันนี้ก็สองพันยี่สิบสี่เหมือนเดิม มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะไฟไฟห้าห้าคู่ โอเคสี่คู่บวกอีกข้างบนอีก อันนี้หย่อนขา หนึ่งหนึ่งสองหกสีม่วงเลขหก อย่าบอกนะรอบนี้ไม่มีอะไรผิดอะ เอาดีๆถามจริง อันเนี้ยมีอะไรหรือเปล่าฮันเนี้ยมีไหม อ๋อนี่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 มีมีมีทุกคน ปกติไม่มีสีเหลืองตรงนี้ครับอ้าว แสดงว่าที่เหลือก็คือปกติใช่ไหม นี่สีเหลืองไม่มีครับตรงนี้จำได้ รอบนี้มาละไอ้หนูพี่จะไม่พลาดอีกต่อไป มา เฮ้ย สี่แล้วนี่น้องเต้นดีใจสี่แล้ว โอเคเหมือนเราจะวนลูปอยู่กับเด็กคนนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ด้วยอ่ะไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ บนซ้ายถูกต้องอือฮึ Don't rush เหมือนเดิมห้ามวิ่งกากากากบาทห้าคู่สี่คู่บวกข้างบนอีกสอง อือฮึเฮ้ยจะปะจะปะมีอะไรไหมหันดูก่อนเผื่อมันมีอะไรแวบมาเหมือนเดิมฮะอันนี้ สองพันยี่สิบสี่เช็คดีๆอือฮึ แล้วก็ข้างบนนี้เหมือนเดิมครับสีชมพูเอ้ยสีม่วงสีชมพูเลยวะ ไม่มีนะไม่มีสีเหลืองตรงนี้ ศูนย์จิมเหมือนเดิม ไอคนนี้เล่นกำลังเหมือนเดิม อือฮึ แต่ว่าต้องสังเกตรายละเอียดภาพคุณหมออ่ะ เออ ไม่งั้นมัน อันนี้มีอยู่แล้ว เออ มีอะไรแปลกไปไหม บันได บันไดบันเดย มีไหม มองดูก่อน ขอมองดูแป๊บหนึ่ง ไอ้ร่องนี้ ไอ้ร่องนี้น่าจะมีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้ว แป๊บหนึ่งนะน้อง ขอเช็คดีๆก่อน อืม ในรูปนี้มีอะไรแปลกไปไหม ไม่น่ามีนะ ก็ครบเหมือนเดิมครับ รูปโทนนี้เหมือนเดิม ชมพูขาว ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ สี่แล้วนะ อันนี้ อ๋อ โอเค มันต้องมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรสักอย่างอะ ที่ผมไม่เห็น อันนี้วนซ้ายถูกแล้ว อืม ไม่น่ามีหรอกมั้ง ไปไปไป ขึ้นเลยเข้าเลย อันนี้ต้องเป็นห้านะ หนู ต้องห้าแล้ว ปึ๊บ What อุ๊ย เอ้า นี่ไง แปลก อันนี้แปลก มีธนูปักอยู่ ไม่น่าใช่แล้ว อันนี้ เลขหกเหมือนเดิม โอเค ชัดเจน หนึ่งหนึ่งสองหก สีม่วง มีธนูปักอยู่ด้วย ไม่น่าใช่แล้ว อันนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว รีบเลย ไป สาม โอเค สามละ มา เราจะต้องแก้มือในขั้นตอนที่สี่กัน วนซ้ายเหมือนเดิม สอง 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 เหมือนเดิม โอเค สวย Don't rush เหมือนเดิม ไฟ เอ๊ะ เอ๊ะ ไฟหายครับ คู่หนึ่ง ปกติตรงนี้มันจะเป็นห้า แล้วก็ตรงนั้นเป็นสี่ อ่า โอเค ไฟหายคู่หนึ่ง จำได้ ตรงนี้มันจะมีอีกหลอดหนึ่งครับ มาน้อง สี่ เรียบร้อยใช่ไหม เรียบร้อย สี่แล้ว มา แก้มือกันใหม่ ตรงนี้ อืม รอบนี้ผมจะต้องแม่น อันนี้ไง เห็นไหม ห้าคู่ สี่คู่ อ๋อฮะ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเราตั้งใจดูก่อน ตั้งใจดูก่อน สอง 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 เหมือนเดิม โอเค วนซ้าย เหมือนเดิม อันนี้ สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิม อือไฟ ไฟนี้มีสี่คู่เหมือนเดิม อือ ดีๆ ดีๆ เอาดีๆ รอบนี้ อันนี้เปลี่ยนไปไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งสองหก เลขหก เหมือนเดิม เฮ้ย รอบนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะเว้ย เราจะไม่พลาดแล้วนะ ห้ามพลาดเด็ดขาด อันนี้พลาดไม่ได้ ไม่งั้นเราจะวนลูปแบบนี้ต่อไป มันต้องมีอะไรแน่ๆ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย ผมเห็น ผมเห็นแป๊บนึง อันนี้ไม่มีอะไรผิดใช่ไหม ไม่น่ามีแต่ผมเห็นครับ นี่ครับ ประตูฮะ จริงๆประตูตรงนี้ไม่มีครับ ตอนที่เราเข้ามาไม่มีประตูฮะ โอเค สวย เป็นยังไง เฮ้ย ห้าแล้ว โอ้ ไฮไฟหน่อยน้อง ไฮไฟหน่อย เออ ไฮไฟหน่อย ห้าแล้วว่ะ เหลืออีกสองครั้งเท่านั้นทุกคน สู้ๆ มา ต่อ ประตูมีไหม ดูประตูก่อน เฮ้ย จะจะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีประตู โอเค มีไฟห้าคู่เหมือนเดิม สี่คู่ โอ้โห ข้างบนสองคู่เหมือนเดิม สองพันยี่สิบสอง สองสอง เอ้ย สองพันยี่สิบสี่ สองสอง สองพันยี่สิบสี่ เหมือนเดิม อือหือ เฮ้ย แต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ เออ อันนี้เลขหก หนึ่งหนึ่งสองหก เหมือนเดิม อ่ะฮะ ไม่มีอะไร จิมล่ะ จิมมีอะไรแปลกไปไหม ศูนย์เยนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คนเล่นกับหลังเหมือนเดิม แน่ใจนะ แน่ใจนะ เอาดีๆ มีไฟ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหลอกตา เฮ้ย นี่ไง ผิดครับ อันนี้ โอ้โห สองคู่จริง แต่ว่ามันหลอกตาเรา นี่ไง มันหย่อนลงมา มันต้องติดนี่ไง ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้ ชัวร์ ต้องกดเลย เราต้องเป็นหกแล้ว หรืออีกครั้งหนึ่งเราจะไม่พลาดอีกต่อไป ใช่ไหมหก ปึ๊บ หันมา เฮ้ย หกแล้ว หก เอา เอาน้องเป็นไรอะ แบบว่านานไปหน่อย คือ อ๋อ เจ็บ เจ็บมือขวาแล้ว เจ็บข้อมือขวา <laughs> ชูนานไปหน่อย หกแล้ว โอเค ได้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  เราจะออกไปด้วยกันหนู รอบนี้เราจะออกไปด้วยกัน รอบนี้ออกไปด้วยกัน โอเค ห้าคู่เหมือนเดิม สี่คู่เหมือนเดิม ประตูไม่มี ไม่มีประตู โอเค วนซ้าย สอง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  เฮ้ย ง่ายว่ะ อันนี้ easy มาก baby มากทุกคน มัน baby มาก ไม่มีอะไรเลยฮะ สองพันยี่สิบสี่ ไอ้ใครจะไปรู้มันอาจจะล็อกหลอกเราก็ได้ อันนี้หกเหมือนเดิม หนึ่งหนึ่งสองหก สีม่วง อือฮึ จิม เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวรอบนี้ ไม่มีอะไรแปลกเลยเหรอ เอาละ ผมว่าไม่ได้การละ อย่างนี้ ไม่ได้การละ ไม่ใช่ละ มันจะไม่มีอะไรแปลกไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราออกไปแล้วเราจะจบเลยหรือเปล่า หก เอ้ย เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ถูกแล้ว สีโทนนี้ถูกต้อง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ ห้าแปด ห้าแปด ศูนย์ ยิม เล่นกับหลังเหมือนเดิม อันนี้ หนึ่งหนึ่งสองหก เลขหกเหมือนเดิม อือฮึ เฮ้ย เอาดี เอาจริงถามจริง Don't rush เหมือนเดิม อันนี้ อันนี้มัน อันนี้มันอยู่อยู่แล้วนี่ อันนี้มันพังอยู่แล้วครับ ไม่มีประตู เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าเราจะผ่านแล้ว เฮ้ย มัน easy ไปเปล่า มัน easy เกิน บางที ชัวร์ใช่แน่ๆ ปึ๊บ what เราโฟกัสที่ป้ายมากไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องโฟกัสอย่างอื่นด้วย ไม่แน่ใจ อ่ะ วน วนดูรอบนึง วน วนดูรอบนึง อือฮึ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะเลยทุกประการ มีอะไรเปลี่ยนไปเนี่ย เหมือนเดิมเป๊ะเลยฮะ หลอดไฟ หลอดไฟก็เหมือนจะครบนะ อ่ะฮะ สองคู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเป๊ะเลย อือฮึ โอเค ไฟติดเพดานนะไฟ อันนี้เช็คเหมือนเดิม เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ มีพื้นหลังเป็นเท้าน้องหมาอยู่ตรงนี้ สีทูโทน อืม จะต้องดูสังเกตตัวไอ้นี่ไหม ตัวอักษรไหมเนี่ย ตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม แน่ใจนะ <laughs> นี่ถามตัวเองอยู่แน่ใจนะว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมไหม ขอบขาว อ่ะฮะ ดูขอบดีๆ อันนี้มี มีอยู่แล้วไปลุย ปึ๊บ what ทำไมมันเป็นหนึ่งวะ มีอะไรเปียก หนึ่ง สอง สาม ไฟข้างล่างสาม ห้า เฮ้ย เฮ้ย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 อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยไฟดับไฟดับอืม โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมืดมืดครับมืดมืดครับโอ้โห โอ้โหมืดครับ มืดนะฮะอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ปกติฮะ อันนี้ต้องโอ้โห โอ้ยแล้วเสียงอือหือ ขนลุกขนลุกเลยอันนี้โอ้ my god my god my god โอ้ยน่ากลัว โอ้ยแป๊บนึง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 รีไฟรีไฟก่อนกลับไปรีไฟก่อน โอ้ยน้องแม่งน่ากลัวมาก โอ้โห เฮ้ย มีอีเวนต์ random event ว่ะแป๊บนึงผมนับไฟก่อนหนึ่งสองสามสามดวงนะอันนี้สามอ่าห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ทั้งหมดสิบสี่ดวงนะไฟ เข้าใจไหมอุ้ยสองแล้วโอเคสวยไปเอาใหม่ โอเคสิบสี่ดวงไฟทั้งหมดต้องสิบสี่ครับรวมข้างล่างเป็นสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเฮ้ยสิบสี่ดิ ต้องสิบสี่ แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโฟกัสไฟเดี๋ยวไปนับเดี๋ยวไปนับใหม่ได้ดูดีๆก่อนอ้าวธนูโอเคมีธนูมีธนู สวยโลนอันนี้ธนูรู้เรื่อง สามละรอบที่สามละเช็คดีๆมี ไฟสามดวงเหมือนเดิม โอเคที่พื้นล่ะที่พื้นตรงนี้มีนะ อ่าฮะมีปกติเลยอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วอ่าฮะไป เลซิโก้ไฟเหมือนเดิมใช่ไหมโอ้ยโอ้ยตกกระจายหมดไอ้บ้ามีแตงโมด้วยเหรอ อ่าไม่ปกติแล้วงั้น <laughs> อยู่ดีๆก็มีแตงโมร่วงลงมาแม่งเอ้ยโอ้โหโอ้นั่นมันบักแตงโมเบิ่มๆเลยนะเนี่ยแตงโมแม่งกินยังไงหมดก่อนลูกขนาดนี้อืมโอเคมีแค่อย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยที่ผิด คือมันจะมาทีละอย่างถูกต้องไหมทีละอย่างจริงๆฮะอันนี้โอ้แต่อันนี้มาเห็นแบบได้ชัดเลยกับไอ้ไฟดับเมื่อกี้คือโอ้โหหลอนจัดมาโอเคไปไป อุ้ย เดี๋ยวยังมีรออีกเหรอ เรียกว่าได้มีมีรอข้างบนอีกด้วยตรงนี้โอ้โหเดินชนได้เดินชนแล้วหายไป แปลกประหลาดมากนะฮะที่นี่คืออะไรกัน อ่ะรีบไปกดดีกว่า กดก่อนกดก่อน โอเคสี่ละ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาหนูออกไปเอง พี่จะพาน้องออกไปเองน้อง ไฟหนึ่งสองสามเหมือนเดิมประตูมีไหมตรงนั้นไม่มีประตูฮะ Don't rush เหมือนเดิม ไม่มีประตูไฟครบไหมเนี่ยไฟเดี๋ยวค่อยนับก็ได้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆปะ หรือว่าผมตาฝาด ฝาดมั้ง สอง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 พันยี่สิบสี่เฮ้ยเดี๋ยวรูปก้อนเมฆนี้คือมันแปลกๆไหมวะ ไม่น่าแปลกมั้งผมว่าไม่น่าแปลกไม่น่าแปลก เดี๋ยวเช็คใหม่เดี๋ยวค่อยมาเช็คใหม่ เฮ้ยมันจะไม่มีอะไรเลยเหรอรอบนี้เรามาไกลมากแล้วนะเดี๋ยวลงไปเช็คอีกรอบหนึ่งครับลงไปเช็คอีกรอบหนึ่งเช็คดีๆเฮ้ยไฟไฟนี่ไงโอ้โหนึกว่าจะโดนหลอกมีไฟครับไฟตกต่ำไปกดต่อ ปึ๊บ มาโอเคห้าแล้ว รอบนี้เราจะไม่ผิดพลาดโอเคไหมหนูไป ขึ้นมาฟึบฟึบอันเน่อันเน่มีอะไรเปล่าสองพันยี่สิบสี่ สองสองสองเหมือนเดิม เราต้องเช็คดวงไฟด้วยนะครับดวงไฟครบหรือเปล่าขึ้นมาข้างบนก่อนตรงนี้ อ่าฮะขึ้นมาแล้วคราวนี้แหละงานหยาบละ งานหยาบแล้วละเราต้องเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ อือหือ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ อันนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม N O R D Sport Gym เหมือนเดิมฮะแต่มันไม่มีอะไรผิดเลยนะ แต่ว่าลายอันนี้เหรอเกี่ยวปะวะลายอันนี้ก็ตรงกับอันนี้ ลังเลละเริ่มลังเลละตอนนี้ อ่าฮะไอ้นี่ก็ชี้ขึ้นเหมือนเดิม ลายห้าแล้วน้องใช่ห้าแล้วแป๊บหนึ่งพี่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าพี่จะเดินหน้าไปต่อหรือพี่จะกดปุ่มดี อ่าไปต่อไปต่อปึ๊บ no มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งแล้วก็ไปปรับให้เกมมันลื่นมาแล้วตอนนี้โอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมเกมมันหน่วงหน่วงโอ้โถเอ้ยลืมปรับไง ลืมปรับให้มันลื่นโอ้โถ เนี่ยภาพลื่นแล้วโอ้โหแล้วกว่าจะกว่าจะปรับนะเหมือนเมื่อกี้จะมี หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีหรือเปล่าอ่าฮะเหมือนเดิม Danger Osu เหมือนเดิม อ่านแบบเว้นคำแบบนี้จะได้ง่ายๆแบบนี้อะไรวะแน่ใจนะไอ้ทุกครั้งที่แม่งไม่มีอะไรเนี่ย โอเคไฟสามดวงห้าสี่สองเป็นสิบสี่เหมือนเดิม ไฟสิบสี่เลขหกเหมือนเดิมเหมือนเดิมจริงปะวะ ไม่แน่ใจเลยอะไปต่อผมว่าไปต่อไม่น่ามี ไม่มีไม่มี ปลึบโอเคมีเฉยเลยวะมีจากไหนก่อน หุย ว่าตบ เฮ้ยอะไรวะน่ะ Holy shit อะไรอะไททันเหรอ โอ้โหตกใจเลย โอ้โหโอเค <laughs> โอเค ไม่ไม่ปกติแล้วอันนี้ไม่ปกติแล้วโอ้โหกำลังแบบกำลังนับข้างหลังเลยกำลังหันมาแล้วตกใจหมดเลยแม่งเอ้ยอะไรวะน่ะไททันเหรอ <laughs> มีไททันด้วยเหรอ แม่งทะลุกำแพงมาเลยฮะโอเคกลับมาที่สี่ละ สวย ดูซิว่าจะมีอะไรผิดแปลกอีกไหม อ่าไฟโอเคโครบอือหือประตูไม่มี non rush เหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่ สองสองเหมือนเดิม เฮ้มันต้องมีอะไรแปลกๆสิ ต้องมีอะไรแปลกๆสิอย่างนี้ พอมันเหมือนไม่มีอะไรอ่ะมันมันมันต้องมีอะไรนะผมว่ามันต้องมีอะไรแน่โอ้นี่ไงเหลืองๆโอเคเหลืองๆมาอันนี้คือชัดเจนถ้าให้เห็นชัดเจนอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนยากอยู่นะ นี่ขนาดที่แบบขนาดระดับเบบีนะเนี่ยมาเลย ห้าแล้ว โอเค ห้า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  มาดูซิว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไป โอเค ดูดีๆ ปึ๊บ ขึ้นมาแล้ว วนซ้าย ประตูมีไหม ประตูไม่มี วนซ้าย อือจริงๆเรา อุ้ย อ้าว อ่ะ อันนี้ไม่ปกติแล้ว มีตุ๊กตามา มีตุ๊กตามาด้วย ใครเขาเอาตุ๊กตามาวางไว้ โอเค ผ่านไปด้วยดี อุ้ย เอ้า เก็บได้ด้วยเหรอ นี่ไง น้อง warp มาอยู่นี่ไง ใช่ไหม warp มาอยู่บนหัว โอเค หกแล้วครับ สวย อันนี้มาเลย รอบสุดท้าย เราจะได้ออกจากที่นี่แล้ว อ้าว นี่ไง ภาพเปลี่ยนครับ โห อยู่ที่การ random จริงๆนะ ผมว่า random อะไร random ดิ ภาพนี่ฮะ ไม่ปกติครับผม โอเค รู้เรื่องอันนี้ รอบนี้มีแต่ไม่ปกติทั้งนั้นเลยอะ่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่มันปกติเลยฮะ <laughs> รอบนี้คือ นี่ภาพที่เหลือไม่มี เออ จริงๆแล้วเป็นเกม horror ที่ไม่มีผีจริงๆครับอันนี้ แค่ต้องต้องสร้างสังเกตนิดนึง เล่นกับบรรยากาศนิดนึง เออ นี่ไงภาพอ่ะไปด่วนเลย น่าจะได้ออกจากที่นี่แล้วแหละ ผมว่าชัวร์อันนี้ สวย เจ็ดครั้งติดออกจาก loop นี้แล้ว ไปเร็วเข้า Let's go ออกเร็ว อ๋อจะได้หายเจ็บมือแล้วน้อง ยังอีกเหรออ๋อสะสมเจ็ดครั้ง นี่คือครั้งที่เจ็ดโอ้อีกครั้งหนึ่งเหรอ นึกว่าออกได้แล้ว แย่ละ รอบนี้ รอบนี้มันอาจจะปกติก็ได้นะเว้ย ใครจะไปรู้ใช่ไหม หนึ่งสองสามโอเค ดูดีๆดูดีๆดูที่รูป ดูที่รูปก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งดูรูปเยอะ ดูข้างบนด้วย เผื่อมันมีอะไรแวบมา แวบไปแวบมา มีไหม ไอ้รูปเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูที่หลังก็ได้ อือหือดู ดูไอ้ที่มันแวบไปแวบมาก่อน คิดว่ามันต้องมีอะไรแวบไปแวบมา ไอ้ขาวๆนี่คืออะไร สะท้อนแสงไฟเหรอ แสงไฟ แสงไฟครับ แสงไฟ อุ้ยนี่ไงเลขแปดอ่า เรียบร้อย สวยโลนอย่างนี้ เลขแปดจบ คราวเนี้ยได้ออกแล้ว ไอ้ปีศาจนี่มันขังเราไว้ที่นี่ ไม่รู้ว่าที่ไหนด้วย น่าจะเป็นรถไฟใต้ดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ไม่ปกติแล้วครับ เลขแปดตรงนี้จำได้ ในที่สุดจะได้ออกไปแล้วหนู จะได้ไม่ต้องมาทนยกมือเจ็บมือต่อไป เข้าใจไหม โอเค อุ้ยเนี่ยมือแดงหมดแล้วเนี่ย อ่ะไปไปไป ออกยัง ยังอีกเหรอ เอ้าเดี๋ยวนะ อ๋อ ออกได้เลยเหรอ อย่าบอกก็อย่าคือว่าคือออกได้เลย คือหมายความว่า ไม่ต้องมากดตรงนี้อีกต่อไป คือกดออกได้เลยเหรอ ใช่ไหม ออกประตู อุ้ย อุ้ย ตกใจหมด <laughs> น้องมา bye bye ครับ bye bye เอาเนี่ยไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ น้อง โอ้ไม่ได้ไปด้วยกันฮะ โอเค น้อง bye bye เราจบเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่ายังมีอ่าสิ่งผิดปกติอีก สิบสาม รายการที่ยังเหลืออยู่นะ ก็คือยังหาไม่เจอ เออ เอาเป็นว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ